แฟนๆ ช่องการ์ตูนดังในตำนานอย่าง Boomerang ไม่ต้องเสียใจกันแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ได้ข่าวว่าจะหวนคืนจออีกครั้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ จะมีข่าวว่าอาจจะปิดช่องทีวีไปและเหลือเพียงช่องออนไลน์เท่านั้นค่ะ ทางนี้นะคะคมRecapจะพามาย้อนเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ คอการ์ตูนไม่ต้องเสียใจกันต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะปิดในส่วนของช่องทีวีลงสำหรับ Boomerang และล่าสุดนะคะ บริษัท MVTV Thailand และ Warner Brothers Discovery ได้ประกาศความร่วมมือทุ่มงบ 200 ล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์ช่อง Boomerang พร้อมให้รับชมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปค่ะสำหรับ Boomerang Thailand นั้น เปิดเผยว่า 2 บริษัทที่บอกไปข้างต้น ได้ประกาศความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อเปิดช่อง Boomerang ต่อ โดยทุ่มงบก้อนใหญ่ซื้อลิขสิทธิ์ช่อง Boomerang เป็นของขวัญให้กับเด็กไทย และยังคงดำเนินกิจการดูแลคอนเทนต์และแพลตฟอร์มต่างๆของช่อง ให้กับแฟนๆ ได้ชมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ปี 2566 เป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีการนำการ์ตูนเรื่องใหม่ๆ ที่ได้รับลิขสิทธิ์จากการ์ตูนเน็ตเวิร์กและ Warner Brothers เข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Batwheel Bugs Bunny Builder และอื่นๆ อีกมากมาย หลายคนคงกังวลว่าแล้วการ์ตูนหลักที่เคยมีจะยังอยู่หรือไม่ ต้องบอกกันเลยว่าการ์ตูนที่เป็นหลักของช่อง เช่น Powerpuff Girls Justice League Action Scooby-Doo Teen Titans Go Ben 10 Tom and Jerry ในนิวยอร์ก และ We Bare Bears สามหมีจอมป่วนยังคงอยู่ในช่องเหมือนเดิมค่ะ โดยคุณวรวุฒิทวีประวรเดช กรรมการผู้จัดการบริษัท MVTV Thailand จำกัดได้กล่าวว่า ภารกิจของเราที่เข้ามาดูแลช่องนี้เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับเด็กไทยกว่า 10 ปีที่ผ่านมา มีเด็กไทยหลายคนที่โตมาพร้อมกับช่อง Boomerang และ Boomerang ก็ยังเป็นหนึ่งในความทรงจำของเด็กทุกช่วงทุกวัยอีกด้วย และช่องก็ได้สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัว จึงเล็งเห็นว่าควรทำช่องนี้และให้ออกอากาศต่อไปค่ะ เหล่าน้องๆ หนูๆ รวมถึงแฟนคลับ Boomerang ไม่ต้องเสียใจกันแล้วค่ะ เพราะยังมีออกอากาศให้ชมกันต่อ และใครนะคะที่เป็นแฟนคลับ Boomerang หรือว่าแฟนการ์ตูนต่างๆ สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ หลังจากนี้คมRecapจะพามาติดตามอะไรอย่าลืมชมกันค่ะ